ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี CIDI สถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์ กับการสร้างสรรค์นิทรรศการแสดงผลงานและแฟชั่นโชว์ศิลปนิพนธ์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิดการสะท้อน ซึ่งเป็นการสำรวจความคู่ ความสะท้อนกลับ และตัวตน ผ่านมุมมองของแฟชั่นร่วมสมัย จากเรื่องราวส่วนตัวสู่การวิพากษ์สังคม บนรันเวย์ M Sky ศูนย์การค้า Emsphere งานโชว์เคสประจำปีของสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์ หรือ CIDI ซึ่งก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบห้า โดยครั้งนี้มาในชื่อ CIDI twenty-fifth Anniversary and Art Thesis Showcase สองพันยี่สิบห้า นำโดยคณะผู้บริหารสถาบัน คุณสิทธิพัฒน์ ธนสารสิน ผู้อำนวยการสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์ พร้อมด้วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สาคร สุขศรีวงศ์ ประธานอำนวยการสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์ ร่วมเปิดผลงานผู้สำเร็จการศึกษา CIDI ชนาพัฒน์รุ่นที่ ยี่สิบสาม ทั้ง หกสิบห้า คน จากสาขาแฟชั่นดีไซน์ และ Interior and Product Design งานนี้ได้รับเกียรติจากมิสมาเรียซิกาผู้อำนวยการสถาบัน Italian Cultural Institute in Bangkok มาเป็นประธานในพิธี โดยมีคุณสุธาวดีสิริธนชัย กรรมการผู้จัดการสายงานการตลาด M District พันธมิตรหลักของงานนี้ ร่วมแสดงความยินดี รวมถึงแขกผู้มีเกียรติและนักแสดงในวงการบันเทิงที่มาร่วมงาน
การจัดงานในวันนี้หน่อย
อ่าโอเคครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ เอ่องานในวันนี้นะครับเป็นงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ CIDI ชนาพัฒน์นะครับซึ่งเป็นการจัดร่วมกันนะครับเอ่อเป็นการเฉลิมฉลองงาน ยี่สิบห้า ปีนะครับพร้อมจัดร่วมกับงานแสดงผลงานแฟชั่นโชว์ของน้องๆนักเรียนรุ่นที่ ยี่สิบห้า ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นความภูมิใจนะครับของสถาบันที่สามารถจัดมาได้เปิดมาได้ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ได้สร้างผลงานดีๆออกมามากมายครับผม
ในส่วนของความพิเศษของการจัดงานในวันนี้ล่ะคะนอกเหนือจากการเป็นการโชว์ผลงานแล้วยังมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง
นอกจากการจัดงานแฟชั่นโชว์แล้วเนี่ยในในวาระครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับก็ได้รับได้รับการร่วมมือจากศิษย์เก่านะครับที่เรียนจบไปแล้วเนี่ย มากมายทั้งที่มีชื่อเสียงไปสร้างชื่อเสียงในแวดวงดีไซน์เนี่ยวันนี้ทุกคนก็กลับมาร่วม งานในวันนี้ครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่บรรยากาศดีๆนะครับที่เราได้เห็นทุกคนกลับมาร่วมงานร่วมกันครับผม
อย่างตัวสถาบันเองรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่าเราได้แบบผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพในด้านของการออกแบบแล้วก็แฟชั่นออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ครับในส่วนของ CIDI ชนาพัฒน์นะครับสถาบันมีความภาคภูมิใจมากที่ เราเนี่ยในวันเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นวันที่เริ่มต้นเป็นไข่เป็นเป็นเป็นตั้งต้นเนี่ยเป็นแค่โรงเรียนเล็กๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับความ รับความสนใจนะครับแล้วค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆจากโรงเรียนที่เริ่มต้นโดยหลักสิบคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีนักเรียนที่เรียนจบไปแล้วหลักพันนะครับแล้วยังสร้างแบรนด์เนี่ยมากกว่าสามร้อยแบรนด์ที่อยู่ในแวดวงดีไซน์นะครับรวมไปถึงยังมีบุคลากรอีกเกินพันคนเนี่ยที่ทำงานอยู่ในด้านดีไซน์ด้วยซึ่งเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะสร้างบุคลากรดีๆสร้างสังคมดีๆในด้านดีไซน์ต่อไปครับ
ค่ะแสดงว่าในทุกๆปีที่ผ่านมาผลตอบรับของนักเรียนที่มาเรียนก็คือดีขึ้นในทุกๆปีใช่ไหม
ดีขึ้นในทุกๆปีครับจริงๆในช่วงเวลาที่ยากที่สุดก็คือช่วงเวลาโควิดช่วง pandemic เนี่ยพวกเราก็ยังผ่านมาได้และยังมีนักเรียนเนี่ยมาเรียนอย่างต่อเนื่องครับซึ่งก็ยังเป็นที่สนใจของสังคมต่อให้มีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปในด้านการศึกษานะครับซึ่ง CIDI ชนาพัฒน์เราเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็มีการปรับหลักสูตรของเราให้อัปเดตให้ทันต่อโลกเสมอมาซึ่งก็ยังเป็นที่นิยมและเป็นที่ สนใจของผู้คนรอบข้างครับ
ค่ะอย่างหลักสูตรที่ได้รับความสนใจมากๆของสถาบันเลยคือหลักสูตรอะไร
จริงๆเนี่ยเรามีสองหลักสูตรนะครับเป็น Fashion Design แล้วก็ Interior and Product Design ต้องบอกว่าทั้งสองหลักสูตรเนี่ยมีผู้เรียนใกล้เคียงกันมาตลอดนะครับแต่มีแค่บางช่วงอาจจะเป็น Interior มากกว่าบางช่วงอาจจะเป็น Fashion มากกว่าแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นทั้งสองหลักสูตรเนี่ยมีความสนใจพอๆกัน
อย่างตอนนี้สถาบันมองว่าแนวโน้มความนิยมหรือแนวโน้มในเรื่องของการตลาดบ้านเราในเรื่องของแฟชั่นกับการออกแบบมันมีแนวโน้มที่จะโตขึ้นต่อเนื่องยังไงบ้าง
ครับ ต้องบอกว่า ไม่ว่าจะเป็น Fashion Design หรือ Interior and Product Design เนี่ยทั้งสองสายอาชีพเนี่ยเรามองง่ายๆว่าเป็นเป็นสองในปัจจัยสี่บ้านหรือหรือเสื้อผ้าเนี่ยเครื่องนุ่งห่มเนี่ยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยยิ่ง generation ใหม่ๆเติบโตขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็ให้ความสนใจกับแง่ของดีไซน์มากขึ้นเป็น value added มากกว่าเมื่อก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยในตลาดการเติบโตเนี่ยผมมองว่ายังยังเติบโตได้อีกเยอะโดยอุตสาหกรรมของเราเนี่ยจากที่เรา ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเราเคยเป็นประเทศที่เป็นแค่ประเทศผู้ผลิตนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีแบรนด์ต่างๆในประเทศไทยเนี่ยแบรนด์ชั้นนำของไทยเนี่ยที่ส่งออกไปแล้วมากมายเราไม่ใช่แค่แบรนด์ที่เป็นแค่ผู้ผลิตอีกต่อไปแต่เป็นแบรนด์ที่มีทั้งแง่คุณภาพในด้านของดีไซน์รวมไปถึงในงานของ ผลผลิตด้วยครับผม
อย่างณปัจจุบันเราเปิดสอนหลักสูตรอะไรยังไงบ้างและคุณสมบัติผู้ที่สนใจที่อยากจะเข้ามาเรียนในสถาบันจะต้องมียังไงบ้าง
ครับ CIDI ชนาพัฒน์นะครับเราเนี่ยเปิดสอนสองหลักสูตรนะครับเป็น Fashion Design แล้วก็ Interior and Product Design ครับทั้งสองหลักสูตรนะครับเราไม่มีไม่มี require background ด้านการออกแบบมาก่อนนะครับซึ่งคุณเป็นใครก็ได้สามารถเข้ามาเรียนกับเราจริงๆเรามีเล็กๆก็คือว่าขอให้น้องเอ่อขอให้มีวุฒิม หก นะครับก็สามารถเข้าเรียนกับเราได้เรามีเอ่อ สอง session นะครับที่เปิดเรียนมีทั้งภาคเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์อังคารนะครับหลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรหนึ่งปีเท่านั้นนะครับแต่การันตีว่าหนึ่งปีเรียนจบกับเราแล้วเนี่ยสามารถทำแบรนด์สามารถออกแบบได้จริงและสามารถประกอบอาชีพได้จริงครับ
โอเค โอเคค่ะเรื่องคะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเพิ่งเคยมาสนามพลังงานครั้งแรก ก็เป็นเกียรติมากได้ที่ที่มันใส่ชุดเพราะว่าชุดเท่มากครับผมชอบ หล่อรวยสปอร์ตใจดีกทม <laughs> เท่มากครับ
เห็นผลงานออกแบบของ นักเรียนเป็นไงบ้างคะ
สวยหลายอันเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงก็ส่วนใหญ่นะแล้วก็มีผู้ชายบ้างแต่ผมเห็น ความแบบความคิดสร้างสรรค์ที่มันแบบ แต่ละคนจะแบบดีไซเนอร์แต่ละคนจะคิดไม่เหมือนกันไงผมว่าสวยทุกอันเลยครับ
เห็นแฟชั่นในวันนี้แล้วเห็นว่า บ้านเราแฟนเรื่องแฟชั่นไปไกลขนาดไหนคะ
ก็ไปไกลขึ้นนะครับผมว่ามันมีความคิดสร้างสรรค์ที่แบบเออเออบางนี้ผมก็คิดไม่ได้เออเขาคิดได้อะไรเงี้ยผมว่าดีนะครับช่วยๆกันออกแบบ
อย่างตัวยุ่นเองมีความสนใจในเรื่องของแฟชั่น
ชอบแต่งตัวอยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะเป็นคนไม่ได้แต่งตัวจัดมากแต่เป็นคนชอบแต่งตัวครับ
ก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ก็เตรียมถ่ายซีรีส์ครับเวิร์กช็อปอยู่ฮะคาดว่าจะเปิดกล้อง ไม่แน่ใจว่าปีนี้หรือปีหน้าครับ
บอกได้ยังคะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง
เป็นซีรีส์วายนะครับมาจากนิยายครับดวงดาวในเวหา ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่อยู่ในช่วงเวิร์กช็อป
พอจะ spoil ตัวละครหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ตัวละครเลยครับ
อ๋อ
คนที่เขารอไปยังไม่มีใครรู้ตัวละคร ต้องต้องเวิร์กช็อปเพื่อหาตัวละครกันก่อน
อย่างตัวยุ่นเองได้มีการเอ่อไปเวิร์กช็อปหรือว่าไปอะไรหรือยังคะ
โอ้หลายรอบแล้วครับ
หลายรอบแล้ว
เอ่อพรุ่งนี้ก็ไปเวิร์กช็อปอีกครับน่าจะรอบที่สี่ละ
กดดันท้าทายอะไรไหมคะ
จริงๆอ่ะยังไม่รู้บทบาทกันเลยครับก็เลยเวิร์กช็อปเพื่อค้นหาตัวละครค้นหาตัวเองเพื่อให้เล่นบทนั้น เล่นบทที่เราจะได้รับได้
อย่างแฟนๆเขาก็เหมือนแบบรอคอยผลงานละครผลงานซีรีส์ของยุ่น
ครับ รอฮะไม่รู้เลย <laughs> แต่ก็มีถามแล้วว่าแบบเมื่อไหร่จะมีซีรีส์ใหม่อะไร เราก็คัดผลงานที่แบบเออเนี่ยแหละมันออกมาดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยให้แฟนๆดูครับ
อย่างตัวยุ่นเองรู้สึกแบบคิดถึงผลงานซีรีส์อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
เก่าๆเหรอฮะ
ใช่แบบว่าหลังจากที่แบบเหมือนเรื่องเก่าๆจบไปแล้วก็เหมือนยุ่นก็หายไปแบบแบบนึงเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าไปรับอีเวนต์อย่างเดียวเลยครับ
แล้วอีเวนต์ใช่จริงๆเออ
<laughs> รับอีเวนต์อย่างเดียวเลย จนไม่มีเวลาถ่ายครับแต่เพิ่งกลับมาถ่ายได้นี่เรื่องที่สอง ใช่ ก็คิดถึง
จะได้ดูกันเมื่อไหร่นะ
คิดว่าปีหน้าแน่นอนครับปีหน้าแน่นอน
ปีหน้า นอกจากซีรีส์แล้วตอนนี้มีทำโปรเจกต์อะไรบ้างไหม
มีทำธุรกิจของตัวเองนะครับแล้วก็ออกอีเวนต์บ้างครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็เตรียมตัวถ่ายซีรีส์อย่างเดียวเลย
แล้วก็มีไปเรียนการแสดงด้วยไหมคะ
เนี่ยครับเวิร์กช็อปเรียนการแสดงของ ของครูบิว
ก็มีแฟนๆไปให้กำลังใจตามงานอีเวนต์เยอะแยะ
มีอยู่บ้าง
ถ้าคิดถึงก็ไปเจอกันตามอีเวนต์
ทราบใครคิดถึงก็ไปเจอที่อีเวนต์ได้ครับ
เออ
มีเป็นอีเวนต์นะครับก็นอกจากซีรีส์เป็นอีเวนต์แล้วก็ทำธุรกิจของตัวเองครับ ขายรองเท้าขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย
อายุเป็นไงบ้างช่วงนี้
ครับสบายดีครับผม happy ดีนะ
แล้วเรื่องงานในวงการล่ะเป็นยังไงบ้าง
มีครับตอนนี้ก็เตรียมตัวจะถ่ายซีรีส์ตอนนี้เวิร์กช็อปอยู่ครับ
เป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไร
ซีรีส์วายนี่แหละเกี่ยวกับ ในวงแวดวงแวดวงการนี่แหละ
ก็คือเรื่องนี้เราจะได้กลับมาเป็นตัวหลักไหมหรือว่าเป็นอะไร
ไม่รู้เลยฮะตอนนี้คือยังบอกยังเขายังไม่มีใครรู้ว่าจะได้เป็นตัวละครไหนเพราะว่าเวิร์กช็อปก็ เขาจะดูว่าเออใครเหมาะกับอะไรกันอยู่นะใช่
ก็คือตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการวางนักแสดงถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเราได้แบบเห็นเนื้อเรื่องแบบย่อๆหรือยังแบบคร่าว
คือมีเขามีให้มันมีเป็นนิยายให้อ่านแล้วแหละครับแต่ผมแค่ยังไม่ได้อ่าน แต่รู้แค่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับ ในวงการเนี่ยมีความรักกันอะไรอย่างเงี้ยฮะผู้จัดการนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ๆแต่คือเราก็คือได้เล่นแน่แล้วแต่แค่หาคนที่จะมาเล่นคู่กับเรา
ใช่เพราะว่าคัดคนที่ได้เล่นแน่นอนมาแล้ววันที่ไปคัดเลือก
เราตัวเราอ่ะมีส่วนร่วม ในการเลือกนักแสดง
อะไรนะฮะ
เลือกคู่อ่ะเรามีส่วนร่วมในการเลือกคู่เราไหม
ไม่มีครับเดี๋ยวเขาจะจะเป็นคนจัดให้เอง ว่าแบบเราน่าจะคู่กับใครเหมาะใครอะไร
แล้วจากเรื่องที่แล้วที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างกระแส
กระแสดีนะครับ
ที่แบบเพิ่งจบไป
กระแสดีมากเลยเพราะว่า Final อี พี ก็คนเยอะมาก เยอะมากๆเลยครับแต่แค่ ผมไม่ได้ไปถ่าย special แล้วแค่นั้นเอง
กับตัวเราแบบแฟนคลับแบบอ่าเขารีรีวิวยังไงบ้าง แบบจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ สนุกนะครับบอกมีแต่คนคิดถึงแบบเฮียไทยเฮียแชมป์สอนจิ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนรู้จักมากขึ้นอันนั้นก็เป็นเรื่อง